สนับสนุนโดย Gview ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply Gview Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZone ที วี นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ นัท MyStery นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เจอกับพวกเราเป็นประจำทุกวันไม่ว่าจะเป็นผมหรือนายไอซ์นะครับ แล้วก็ก็จะมีของมา unbox มารีวิวให้แฟนๆดูนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มี product ที่เป็น แบรนด์คนไทยนะครับ แล้วก็น่าสนับสนุนนะครับจาก Gview นะครับ แล้วก็เป็นเมาส์อุปกรณ์ gaming gear ที่หลายๆคนกำลังมองหากันอยู่นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดเร็วๆนี้เลยนะครับ กับ Gview เอ็ม สาม นะฮะ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าด้านในเนี่ยจะให้อะไรมาให้ใช้งานบ้าง รูปร่างหน้าตาของเมาส์จะเป็นยังไงนะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเห็นรูปร่างตัวเมาส์ รวมไปถึงคำชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษว่า specification นะฮะ ก็ภาษาอังกฤษก็พอได้อยู่นะครับ อ่ะ ด้านในก็จะเป็นดำเขียวนะครับ สีประจำสีหลักของทาง Gview เขานะฮะ อ่า เดี๋ยวแกะออกมาดูกันเลย ครับปึ๊บ ออกมาแพ็กเกจนะครับ เริ่มที่อุปกรณ์ bundle กันเลยนะครับ อย่างแรกเป็น ซี ดี Driver นะครับ ที่เอาไว้ลงโปรไฟล์ต่างๆนะครับ ปรับแต่งเมาส์ รวมไปถึง คู่มือการใช้งาน อ่า นะครับ พอที่ตัวเมาส์ปุ๊บ นี่แพ็กเกจดำเขียวนะครับ หลายๆคนถามว่าเป็นญาติหรือเป็นอะไรกับเราหรือเปล่า เพราะว่า Overclock ก็ดำเขียวนะครับ ตอบเลยนะฮะว่า อืม ครับ เอาจบเฉย <laughs> นะครับ แม่ชงมาซะอย่างนี้นะครับ อ่า จริงๆก็ไม่ได้นัดหมายนะครับ คุณเฉินเขาชอบดำเขียวเหมือนกับ ท่านผู้นำของเรานะครับ แค่นั้นแหละ อ่ะ อย่างแรกนะครับ เรามาว่ากันที่ตัวสายกันก่อนนะครับ ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายถักนะครับ สายถักซึ่งมันจะไม่หักงอได้ง่ายๆนะครับ ก็คงทนนะครับ ความยาวของสายเนี่ยตามมาตรฐานชายไทยไม่ใช่นะครับ ตามมาตรฐานเลย หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ หัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ชุบทองนะครับ เป็นโกเพจ แล้วก็มีโชคกันน้อยมาพร้อมด้วยนะฮะ นี่ ตัวเมาส์รูปทรงเป็นไปตามมาตรฐานของเมาส์นะครับ ยังไม่มีส่วนโค้งเว้าที่มันบ่งบอกว่าเป็น gaming mouse สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นทรงมาตรฐานนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนสลักไว้ว่า Gview เอ็ม สาม นะครับก็จะมีปุ่มกดมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะครบถ้วนการใช้งานในเรื่องของเกมนะครับปุ่มคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวานะครับอยู่กันครบ ด้านบนของเมาส์นะครับก็จะมีเมาส์ scroll นะครับเป็นยางนะครับติดนิ้วสามารถ scroll ได้ง่ายนะฮะขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นปุ่มการปรับตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับเริ่มตั้งแต่ สี่ร้อย ไปจนถึง สามพันห้าร้อย ดี พี ไอ นะครับด้านข้างนะครับของเมาส์ก็ตามมาตรฐานจะมีปุ่ม back forward นะครับบริเวณนิ้วโป้งเวลาเราใช้งานมือขวานะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับแสดงถึงค่า ดี พี ไอ ที่เราตั้งเอาไว้นะครับสูงสุด สามพันห้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทีนี้ด้านล่างนะฮะด้านล่างนะครับจะมีปุ่มเหลืองๆหนึ่งปุ่มนะครับอันนี้เนี่ยเป็นปุ่ม setting switch นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราตั้งค่ามาโครตั้งค่าโปรไฟล์ไว้เนี่ยเราสามารถกดด้านล่างเนี่ยเพื่อเปลี่ยนค่านะครับที่เราตั้งเอาไว้ได้นะครับรวมไปถึงด้านล่างก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับนี่บริเวณนี้นะครับสำหรับไฟ แอล อี ดี นะครับค่าพื้นฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงานจะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีดำเขียวอย่างที่รู้กันนะครับแล้วก็ปุ่มด้านล่างเนี่ยมันสามารถปรับ setting นะครับโทนสีได้ด้วยนะครับก็จะเป็นเป็นสีแดงได้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับเวลาเราปรับตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับก็จะสามารถเห็นสีที่เปลี่ยนไปนะครับตามความเร็วตามค่า ดี พี ไอ ที่เราตั้งไว้นะครับก็จะมีสีม่วงนะครับสีแดงสีน้ำเงินนะครับสีส้มนะฮะ ครับผมก็เป็นอุปกรณ์ gaming gear นะครับสำหรับคอเกมที่กำลังมองหาเมาส์นะครับเอาไว้ใช้งานเล่นเกมสักหนึ่งตัวนะครับกับคุณภาพ ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับส่วนตัวผมก็ใช้งานตัวเมาส์จากทาง Gview เป็นหลักอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องของตัวแทนจำหน่ายศูนย์บริการนะครับมีทั่วประเทศทุกภาคนะครับในบ้านเรานะครับก็ราคาไม่น่าจะแรงมากนะครับสำหรับตัว Gview เอ็ม สาม ตัวนี้นะครับก็อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทหัวเหรียญคอมพิวเตอร์จำกัดนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ